ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับมีพยานบุคคลเยอะมากเลยนะครับทีนี้ถามว่าพยานบุคคลกลุ่มไหนนะฮะที่ศาลจะรับฟังแล้วก็มีน้ำหนักมากนะครับในทางกฎหมายหรือว่าการรับฟังพยานเนี่ยเราจะรับฟังประจักษ์พยานนะครับเป็นสำคัญนะฮะเพราะว่าประจักษ์พยานเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับหรือว่ารู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะครับไอ้พวกที่ฟังเขาเล่ามาอันเนี้ยอาจจะมีน้ำหนักน้อยนะฮะซึ่งประจักษ์พยานเนี่ยก็มีอีกหลายแบบเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างนะฮะสมมุติว่ามีคนสามคนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าเวลาให้การเนี่ยนะครับหรือว่าให้ปากคำเนี่ยสามคนนี้เล่าไม่เหมือนกันเลยนะฮะอันเนี้ยก็อาจจะรับฟังได้น้อยนะครับเพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์เลยเนี่ยแล้วสามคนเนี่ยเล่าไม่เหมือนกันเลยเนี่ยครับจะรับฟังใครได้ล่ะแล้วใครที่จะชัดเจนหรือว่าจำได้มากที่สุดนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหานะฮะในการรับฟังนะครับ หรือว่าพยานบุคคลที่เห็นไกลๆนะครับอย่างเช่นคนที่บอกว่าเห็นลุงพลอยู่ตีนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูนะครับว่าคนที่คุณเห็นนั่นน่ะนะครับเป็นลุงพลจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นคนอื่นระยะที่คุณเห็นเนี่ยกี่เมตรนะครับแล้วก็คุณเนี่ยอายุเท่าไหร่สายตาสั้นสายตายาวนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะฮะตรงนี้อาจจะต้องไปหาความชัดเจนนะครับว่าคนที่คุณเห็นเนี่ยใช่ลุงพลจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าถามไปถามมาแล้วปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่ลุงพลนี่เป็นคนอื่นนะครับก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับผมหรือว่าพยานในเรื่องเวลาเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะฮะแต่ละคนเนี่ยให้เวลาไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะรับฟังยากหน่อยนะครับหรือว่าน้ำหนักน้อยหน่อยนะครับในการที่จะไปเป็นพยานในศาลนะครับพยานที่สำคัญที่สุดนะครับในคดีของน้องชมพู่เนี่ยเท่าในความคิดของผมนะฮะก็น่าจะเป็นน้องสดิ้งนะครับเพราะว่าน้องสดิ้งเนี่ยน่าจะเป็นคนสุดท้ายนะครับที่เห็นน้องชมพู่นะครับแล้วก็ ในขณะที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ยนะครับน้องสดิ้งอาจจะรู้นะครับอาจจะรู้อะไรบ้างก็เป็นไปได้นะครับผมเพียงแต่ว่าตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าน้องสดิ้งเนี่ยจะเป็นพยานคนสำคัญนะครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาในการ ในเรื่องของหลายๆอย่างนะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะชัดเจนนะครับในการที่จะหาตัวคนร้ายนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการกว่าจะออกหมายจับได้เนี่ยก็เป็นปีนะครับซึ่งถ้าหากว่าน้องสดิ้งเนี่ยเห็นนะฮะว่าใครพาน้องชมพู่ไปผมว่าน่าจะ มีการออกหมายจับได้เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับซึ่งการให้ปากคำของน้องสดิ้งเนี่ยก็น่าจะอยู่ในสำนวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะว่า ใครเป็นคนเอาน้องชมพู่ไปแล้วก็ทำให้เสียชีวิตด้วยวิธีใดอันนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็คงไม่มีใครตอบได้นอกจากต้องรอคำพิพากษาของศาลนะฮะว่าจะตัดสินมาว่าอย่างไรแล้วก็ในรายละเอียดในคดีจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งคดีนี้อาจจะต้องยาวนานหน่อยเพราะว่าน่าจะถึงกันถึงศาลฎีกานะครับผมยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวก็มาคุยกันอีกทีนึงนะครับ